มามาพ่อจ๋าเก็บไหม พี่รันด็อกด็อกด็อก
ก็ชิวชิว เหนื่อยมากเลย กูจะไปอ่ะ
ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะตรงนี้ค่ะลูกไป
โอเคพ่อลามาเลย
ค่ะเดินตามอยู่ค่ะ ไหว้ปู่นะศาลหลักเมืองนะ มานี่เดินเดินขึ้นไป
อันนี้มีมาด้วย
ใช่ค่ะ ไปค่ะเดินขึ้นไปค่ะ ไปไป นี่ไงคะมา ขึ้นไปเลย ขึ้นไปค่ะพี่รันเดิน
พ่อจ๋าได้เบียร์นี้นะ
นะ
รันได้เบียร์นี้
โอเคค่ะ หาไหว้ปู่ก่อนนะ ไหว้เลยนะคะ
คุณครูไหมเนี่ย
คุณครูพามาหรือยัง
มามาแล้วเห็นเบบีไหมคะก็ไหม
มาตอนไหน ตอนไหน
ก็จะเบา
ไม่ไม่ใช่นะ
เขาใช่หรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ก็ไม่ ไม่เหมือนกัน
อ่ะดีลูก สวยๆค่ะ
พ่อจ๋าไปแล้ว หนูจะไปพ่อจ๋าไปเปลี่ยนอันนั้นนะ
โอเค
นี่นะ พ่อจ๋าไปอันนั้น
โอเค ดีก่อนเลย อ่าเก็บเลยค่ะ
พ่อจ๋าสิพ่อจ๋าทำก่อน มามานี่
มาค่ะ ลอง ไหน